เอาละครับ สวัสดีน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ กลับมาเจอกับพี่อุ่นอีกแล้วนะครับในเกม Halloween นะครับ เป็นเกมสยองขวัญอินดี้นะครับ จากแฟนนะครับที่ชื่นชอบหนังเรื่อง Halloween นะครับของจอห์นคาร์เพนเตอร์นะครับ เป็นหนังที่สร้างในปี 1978 เฮ้ยหรือ 87 วะ นั่นแหละสักอย่างหนึ่งนะครับ โดยนะครับเราจะรับบทเป็น พี่เลี้ยงเด็กนะครับที่ดูแลน้องทอมมี่นะครับในคืน Halloween ครับ และอยู่ดีๆ ก็มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ เป็นสายที่น่าขนลุก แล้วก็มีคนนะครับพยายามที่จะเปิดประตูเข้ามานะครับ นี่เป็นเรื่องน่าสยดสยองนะครับที่เราต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด จะน่ากลัวแค่ไหน ไปดูกันดีกว่า ดูสิ เด็กน้อยทอมมี่นะครับ แล้วเมื่อกี้ เราเดินไปไหนอะ คำเตือนครับ เกมนี้มีเนื้อหารุนแรงครับ มีเลือดและความตายนะครับ จึงไม่เหมาะสมสำหรับเด็กๆนะครับ แต่พี่อุ่นแก่แล้วเล่นได้ ให้อัปโหลด reaction เราลง YouTube ด้วย โอเค ไป ยืนหายใจฮืดฮาดอยู่ข้างนอกเลยครับ เฮ้ย เรามาอยู่ในห้อง ครัวนี่ครับ เสียงโทรศัพท์มานะครับ โทรศัพท์อยู่ไหน อยู่นั่น ฮัลโหล ใครน่ะ ใครทำเสียงฮืดฮาดฮืดฮาดอุ๊ย ฮืดฮาดนานจัง บอกทอมมี่นะครับให้ไปหลับได้แล้วทอมมี่ ไปหลับได้แล้ว มันดึกแล้วนะเนี่ยไป วิ่งไปเลย ปิดหน้าต่างนะครับ หน้าต่างบานไหนบ้าง ฮะ เสียงอย่างวะ ปิดหน้าต่างแล้ว มีกี่บานครับปิดให้หมด ปิด เปิดทำไมเยอะแยะ ปิดไม่ได้ นี่กุญแจอะไรอะ่ะ เก็บไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ไหนเก็บอีกไหม ปิดหมดแล้วนะ ปิดทีวีด้วยไหม ปิดด้วยครับ มีใครไหม นี่มันขึ้นอะไรอะ่ะ กดไม่ได้นะครับ Close open the window ปิดหมดแล้วนะ ต้องปิดม่านหรือเปล่า ชั้นบนแน่เลยไป ต้องไปชั้นบนแน่เลยครับ นี่ไง นี่ห้องทอมมี่ ปิดแล้วครับ ปิดทุกห้องแล้วอ้าวทอมมี่ นอนหลับเป็นสบายใจเฉิบนะครับ นี่คือท่านอนเหรอเนี่ย นอนหรือตายเนี่ย โอเคครับ น้องนอนแล้ว ไม่ได้ครับ ต้องหากุญแจเหรอ ไม่ได้เหมือนกัน อะไรเนี่ย กด F ไหนกด F ไฟฉายตัว G ปืน ไม่มีสักอย่างเลยกุญแจอันเดียวเอง เฮ้ย มีเสียงใครไขประตูวะ เราต้องหาอะไรอ่ะ อุ้ย แอบมาส่อง มาด้อมด้อมมองมอง เอาละครับต้องรีบหาของแล้วสิใช่ไหม อุ้ย เอาไฟฉายนะ ต้องลงไปที่ชั้นใต้ดินครับเพื่อ เปิดพลังงานครับเอาแล้วมันมืดอย่างนี้ คุณกดไม่ได้อะเป็นเปิดไฟได้เลย หยิบไปได้ไหมหยิบเทียนได้ไหม อ้าว คุณกดคีย์อะไรไม่ได้เลยอะ ไหนอะ แบบมืดๆเลยนะ นี่อะไรเอ่ย ชั้นล่างอยู่ไหนวะ นี่ไงไฟฉาย ได้โอ้ย เสียงใคร หากุญแจไปด้วยครับ หาของไปด้วย นี่กุญแจอีกอันนึง โอ้ยเสียงใครกึกกักกึกกัก โอ้ย ทอมมี่กลับไปนอน มาไหมเนี่ย ชั้นล่าง โอ้ย ชั้นล่างอยู่ไหนอะ ตัวนี้เหรอ ได้แล้วนี่หลังบ้าน ออกมาหลังบ้านทำไมอ่ะ อ๋อนี่ชั้นล่าง กุญแจดอกที่4เปล่า ไม่ได้ เอาแล้วว่ากลับสิครับอย่างนี้ ไม่ปลอดภัยแล้ว เราเหลือกุญแจอีกอันนึงนะครับ กุญแจด้านบนนั่นแหละ ข้างล่างเหมือนไม่มีของแล้วนะ ข้างบนครับ แจ4ไหม ได้แล้ว กุญแจอีกอันนึง มีตู้เสื้อผ้าเปิดได้ แล้วกุญแจอะไรมาวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่นี่ไหม ไม่ใช่เหรอ เอาทอมมี่ไปไหนอะ เอาน้องแอบอยู่นี่ แอบไว้น้อง เดี๋ยวพี่ลุยเอง กุญแจดอกที่ นี่อะไรวะ กระสุนปืน ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้จริงเหรอ ไม่ใช่นะครับ หรือว่านี่คือกุญแจหลังบ้าน ชั้นใต้ดิน ไปสิครับ ใช่ไหม เอาได้แล้ว ลงไปครับ มีอะไรเอ่ย มีของไหม นี่เหรอ เรียบร้อยครับ ให้หยิบกุญแจ กุญแจไหนวะ ซ่อนก่อนได้ไหมซ่อนได้ไหมซ่อนก่อน หยุดหายใจ หยุดหายใจ มันมาแล้ว โอ้ถือมีดไปด้วยครับ ไปได้แล้วไปแล้วว่ะ ยังรอด เสียงเดินใกล้จังวะ กุญแจไหนวะ มีกุญแจไหนให้เก็บ ไม่มีเลย มันขึ้นไปด้านบนเหรอ หากุญแจนะครับ มันเดินไปเดินมาด้วยดิ คิวไมเคิล ฆ่าไมเคิลเหรอ อุ้ย แม่งอยู่หน้าบ้านเลยฆ่าไงวะฆ่าไงวะฆ่าไงวะเข้าแล้ว จะฆ่าไงเรา ปืนยังไม่มีเลย ขณะใจ ต้องไปหยิบปืนนะครับ ไม่วะ ไม่วะ มาแล้ว ใจ รอบสอง ไปแล้ว มันดักอยู่ในบ้านเลยเฮ้ย อะไรกัน รู้เหรอ โอ้ โอ้ยโดนโอ้โหโอ้โดนหนึ่งทีโดนไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งดอก อะไรกันหายใจนิดเดียวเอง ปิดตู้ขังเลย โอ้ยเลือดอาบครับเลือดอาบ เลือดอาบ เปิดไม่ได้ นี่ ปิดก่อน กระสุน กระสุน ปืนอยู่ไหนวะ มีแต่กระสุนนี่ปืน นี่ไง เอาวะ ถึงเลือดอาบ แต่ใจยังไหว อยู่ไหน ฮะ เสียงใกล้ยังวะ มายัง มายัง เดินอยู่ไหนวะเนี่ย มาสิครับ ไม่มาเหรอ อยู่ไหน มายัง มา เอา reload ยังไงวะ มา เต็มหน้า reload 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 ไม่ตายอีกเหรอ อุ้ยวิ่งครับวิ่ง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  ตายไหมตายไหม มาไหม ตายไหมมีซุดไหม ไปไหนวะ อุ้ย โอ้โหอึดไปแล้วอึดไปแล้วอึดไปแล้ว ตายไหม ตายปะวะ ตายแล้ว ตายแล้ว เรารอด ทอมมี่ เรารอด น้อง เรารอดน้อง ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าทำตกใจหมด เอ๊ะดูมันจะขึ้นมาปะวะ จบไปแล้ว เป็นเกมอินดี้จริงๆนะครับ ให้หากุญแจนะครับหาปืนนะครับ แล้วก็ยิงไมเคิลนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะตื่นเต้นนิดนึง เสียวสันหลังหน่อยๆนะครับ ตามหนังถ้าจำไม่ผิดไมเคิลมันฆ่าไม่ตายไม่ใช่เหรอใช่ไหมตามหนังนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถช่วยทอมมี่ไว้ได้นะครับแล้วก็ช่วยตัวเองไว้ได้นะครับปลอดภัย แล้วก็มาดูว่าคลิปหน้าพี่อุ่นจะมีเกมไหนที่น่าสนใจอีกนะครับถ้าเกิดชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่อุ่นด้วยนะเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า